สวัสดีค่ะหนูชื่อนางสาวพิมพลพันพธ์พินทิพย์ศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชพัฒนจันทร,ร์เกษมคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์สาขาศิลปรกรรมขแขนงศิลปะและการออกแบบค่ะบริษัทที่หนูฝึกง,งานนะคะจะเป็นบริษัทปังกอกเว็บโซลูชันค่ะจะอยู่แถวลาดพร้า,าว62นะคะบริษัทที่หนูมาฝึกง,งานเกี่ยวกับการออกแบบเว็บไซต์และแอปพลิเคชันต่างๆ่รวมถึงการออกแบบสื e ่ออิเลนิ่งคอร์สการเรียนการสอน ตำแหน่งที่มาฝึกงานในบริษัทนี้นะคะจะเป็น g r a ฟิกด Designer ค่ะจะทำงานในส่วนของการออกแบบสื่อ Artwork Info ต่างๆค่ะของหนูจะทำงานพวกนี้ให้กับทางกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมดีพร้อมกสสสสศยังมีงานออกอีเวนต์ของกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมตามภาคต่างๆค่ะและออกงานอีเวนต์กสทชที่ต่างจังหวัดค่ะไปดูตัวอย่างงานที่หนูทำกับบริษัทนี้ได้เลยค่ะ ค่ะจากที่เราได้ไปดูผลงานกันบ้านแล้วนะคะเราไปฟังความคิดเห็นความรู้สึกจากพี่เลี้ยงกันดีกว่าค่ะ รู้สึกนะคะเกี่ยวกับโมเนาะตอนแรกที่เข้ามาคิดว่าน้องดูเป็นคนเงียบๆแต่ว่าพออยู่ไปก็โอเคน้องก็คุยเก่งคุยได้แล้วก็การทํางานก็โอเคค่อนข้างจะมีความรู้่ลงการวัดรูปก็คือเอาไปช่วยงานในส่วนที่แบบว่าต้องการได้ค่ะน้องโมใช่ไหมคะโมเป็นคนที่ตั้งใจทํางานคะ่ะแล้วก็จริงๆคือตอนแรกที่รู้จักก็ดูแบบ เป็นคนแบบเหมือนเงียบๆเบนาะแต่พอรู้จักไปก็คุ้ยเก่งค่ะพอไม่รู้อะไรก็ถามก็รู้สึกว่าทํางานด้วยกันได้โอก็โมก็ดูดูทำงานดีครับแต่ไม่ค่อยได้ใช้งานน้องเท่าไหร่เพราะน้องจะไปอยู่กับพี่เลี้ยงคนสะมากกว่อนแต่ว่าก็อารมณ์เดียวกันครับผมครับมีแบบดูขี้เกียจบ้างอะไรบ้างครับแต่ก็ทํางานดีครับในส่วนของการพัฒนานะครับ ของโมเนี่ยจะเป็นเรื่องของการใช้โปรแกรมเพราะว่ายังมีแบบบางส่วนที่อาจจะใช้ไม่ค่อยได้พื้นฐานอาจจะยังแบบไม่ค่อยไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่แต่ว่าถ้าหากว่าใช้บ่อยมากขึ้นหรือว่าลองฝึกฝนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็น่าจะเก่งขึ้นจะเพิ่มการความคิดสร้างสรรค์อะไรอย่างเงี้ยจริงๆก็มีอยู่แล้วค่ะแต่ว่าถ้าแบบมีเพิ่มขึ้นก็อาจจะแบบทำให้งาน เอามีความแปลกใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะือนตรงนี้ก็อะของโมนะคะโมค่อนข้างจะพัฒนามากขึ้นในด้านการทํางานนะคะแล้วก็ด้านการสื่อสารแรกแรกเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเข้าใจบีฟที่แบบว่าพี่อยากให้ทําอะไรแต่พออยู่อยู่ไปนะแบบทํางานนานขึ้นก็รู้สึกว่าน้องเนี่ยเข้าใจในในสิ่งที่เราต้องการมากขึ้นแล้วก็ทํางานได้เร็วมากขึ้นะ มี <Yeah. S 2> การพัฒนาจริงๆก็หลายด้านเลยนะคะเพราะว่าตอนแรกที่ทํางานกับมนมก็คือรู้สึกว่า,าบางทีก็แบบน้องอาจจะแบบอาจจะเหมือนยังไม่ชินเครื่องมืออะไรเงี้ยพอแบบทําไปเรื่อยๆก็รู้สึกว่าทาคล่องขึ้นเราก็อาจจะแบบไม่ไม่เอ่ทำงานเสร็จเร็วขึ้นอะไรเง,งี้ยค่ะแล้วก็ในเรื่องของการอ,าออกแบบก็เหมือนกัน,นะค่ะตอนแรกก็คือ อาจจะเหมือนน้องอาจจะยังไม่เคยแบบทํางานประมาณนี้หรือแบบเอางานที่ทาอ่ะน้องอาจจะแบบมันเป็นมันเป็นเฉพาะนราค่ะเรื่องการศึกษาอะไรเงี้ยน้องอาจจะไม่ชินก็เลยแบบเออยังไม่เป็นแบบพอทำไปเลยก็คือพัฒนาแล้วก็ทํางานง่ายขึ้นค่ะอยากฝากถึงนักศึกษาที่จะมาฝึกงานนะคะอยากให้เตรียมตัวเตรียมใจในการพร้อมที่จะรับความรู้นะคะแล้วก็ จะได้ประสบการณ์มากมายสนใจก็ยินดีสมัครเข้ามาเลยค่ะแล้วก็ขอให้น้องๆเตรียมใจพร้อมน้องแล้วก็เตรียมเครื่องมือให้พร้อมค่ะพี่พีก็ยินดีสอนแนะนําให้มาฝึกขับเพราวาถ้าถ้าทำที่นี่ก็เอาตามตรงเลยน้องจะได้ค่อนข้างลหลัสกิลครับผมแต่ว่าหลักๆก็คือจะได้เพิ่มเพิ่มประสบการณ์โดยเองยาง,ยางี้ก็มีอยู่แหละสุดที่ไหนก็มีประสบการณ์กัแต่ที่นี่ก็ประสบการณ์อาจจะเยอะนิดนึงเพราะว่าจะลงมือยทำจริงโดยนี้นั่นครับผมก็ ไดคอมเมนต์ไหมก็ในคอมเมนต์เหมือนกันแต่ก็ขึ้นอยู่ที่น้องว่าน้องอยากฝึกหรือเปล่าเพราะว่าทางเราก็ไม่ได้ห้ามไม่ได้เวลาผมสัมภาษณ์น้องก็จะบอกน้องทุกครั้งว่าแบบที่มีงานหนักหน้าอะไรเงี้ยแต่ก็มาขึ้นมาครับผมแต่แต่ถ้ามา,มาแล้วบ่ก็ชวนไม่ได้พเพราะแบบเหือไปก่อนเลยเอย่างนี้ครับแล้วก็งานเยอะ,งา,ยอะงานเยอะจริงประสบการณ์ได้ไหมได้เยอะจริงกันแล้วก็ได้ลงมือทาจริงด้วยครับผมก็เพราะว่ใครแบบบ้าบอบอกล้า,า,า,าตายก็เข้ามาอะไรเงี้ยครับใครกลัวแบบวิ้นงานหนัก งานอยากตังคาอะไรวะงานหนักจังอยากฝึกอะไรสบายสบายก็ก็นดีไปครับค่ะบริษัทที่หนูมาฝึกงานนะคะก็จะมีแต่นาาักษาฝึกงานเพื่อโรกงานก็จะเป็นรุ่นเรา่าเดียวกันก็โรกงานกันสนุกมากเลยค่ะเพราะว่ามาออนไซต์ที่บริษัทส่วนพี่ๆก็ ที่เลี้ยงก็ใจดีมากเลยค่ะแล้วก็ชอบเล่นชอบหยอกล้ออะไรกับพวกนักศึกษาฝึกงานค่ะก็ถึงเวลาทํางานจริงก็ทํางานกันจริงจังเลยค่ะถึงเวลาเล่นก็โหเล่นกันเล่นกันทั้งวันเลยค่ะ,ะก็น่ารักกันทุกคนค่ะแบบว่าไม่ค่อยมีปัญหาอะไรกับที่ฝึกงานเท่าไหร่แล้วก็หนูองหนูก็จะมีเพื่อนไปฝึกด้วยกันอีกเพิ่มอีกสองคนค่ะก็สามารถเคุยและปรึกษากงานกัน ก็ประสบการณ์การฝึกงานั้งนี้ของหนูทั้งหมดนะคะมีเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ